พร้อมยัง ยังไม่พร้อมยังดาราที่พร้อมยัง
ได้โอเค
มาค่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ดีใจแล้วก็ ยินดีมากๆที่ได้ร่วมงานกับ BEAUTRIUM อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ได้มางานนี้นะครับก็ดีใจมากๆแล้วก็งานนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีเลย
เปิดสัปดาห์มาก็คือสร้างความสุขให้แฟนด้วยการร้องเพลงให้ฟังเลยนะ
วันนี้ร้องเพลง
เปิดสัปดาห์มาด้วยการร้องเพลงให้แฟนๆฟัง
อ๋อใช่แล้วก็ พยายามหาเพลงที่เรา ไม่เคยร้องเอามาร้องครับก็เพลงที่ร้องไปล่าสุดก็ไอ้เรื่องเล่าของเจ้าหญิงครับก็ รู้สึกชอบเพลงนี้เพราะว่าเพลงเพราะดี
พูดถึงงานในวันนี้บ้างถ้าสมมติว่าอยากจะให้เลือกน้ำหอมกลิ่นไหนกลิ่นจะเลือกให้แฟนๆกลิ่นไหนกลิ่นประมาณไหนอะไร
อ่า ก็ตัวที่ผม ชื่นชอบแล้วก็เป็นตัวชูของ Armani เลยครับก็ Armani C Passion Armani C Passionate Intense นะครับ Passione Armani C Passione Intense
มีความพิเศษยังไง
ครับคือตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นกลิ่นเขาจะค่อนข้างที่จะ unique แล้วก็อย่างที่พูดไปบนเวทีเนาะจะมีความหอมแบบ floral เป็นแบบ เหมือนอยู่ในทุ่งดอกไม้แต่ว่าเป็นทุ่งดอกไม้ jasmine อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีความเป็น standard เป็นกลิ่น standard ด้วยความเป็นแบบมี ambery อยู่ด้วยเพราะว่า ambery มันเป็นเขาเรียกเป็น standard ของน้ำหอมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตบท้ายด้วยเขาเรียกว่าตัว แก้เลี่ยนความหอมอะไรแก้เลี่ยนความหวานด้วยกลิ่น woody เขาจะกลิ่น woody เนี่ยจะมาตอนท้ายๆหลังจากที่เราได้ฉีดน้ำหอมไปใช่ครับซึ่งตัว woody เนี่ยก็จะทำให้ตัวน้ำหอมเนี่ยเขาเรียกว่ากลิ่นติดทนนานมากขึ้น
ก็แฟนคลับฉีดไม่รู้เลยใช่ไหมว่าแฟนคลับกินแน่นอน
ใช่แล้วใช่แล้วเพราะว่ากลิ่นจะคนกลิ่นเขาจะค่อนข้างมีความเฉพาะตัวมาก
อยากถามว่าแบบ Scent of Love สำหรับเราคือมันมีความนิยามยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
กลิ่นของความรัก
กลิ่นของความรักก็กลิ่นไหนก็ได้เลยกลิ่นไหนก็ได้ที่เราสูดดมไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เรา relax เราชื่นชอบเรารู้สึกว่าน่าค้นหารู้สึกว่าอยากรู้ว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะเป็น Sense of Love ในนิยาม
ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วอยากของอยากได้ของขวัญอะไร
ของขวัญที่จริงไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษครับก็อยากใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารักมากกว่า ครับ
เขาอยากจะพูดแบบว่าคำหวานๆให้กับแฟนๆอะไรบ้าง วันวาเลนไทน์
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆที่คอย support แล้วก็คอย ติดตามเรามาตลอดถึงแม้ว่าเราจะหายไปหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขอบคุณที่ยังคอยติดตามเราชื่นชอบเราแล้วก็คอยเขาเรียกว่า support เราในทุกๆด้านเลย ก็ขอบคุณทุกคนมากๆรักทุกคนมากๆครับ
สุดท้ายแล้วให้หมอ ฝากงานหน่อยค่ะ
ครับ
ที่ไหนอะไรยังไงกี่วัน
ก็ขอฝากงาน BEAUTRIUM นะครับ Sense of Love นะครับผมก็มีผลิตภัณฑ์มากมายมี Product มากมายเลยนะครับผมวันนี้ผมก็เป็นตัวแทนในนามของ Armani นะครับผมก็เป็นน้ำหอมอีกแบรนด์หนึ่งที่ดีมากๆแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนถ้าได้ลองใช้ก็คือน่าจะชื่นชอบมากๆนะครับก็ขอฝากงาน BEAUTRIUM ด้วยนะครับที่ Central World นะครับ
งั้นขอเรามาอัปเดตงานกันดีกว่าตอนนี้ทำงานอะไรครับเปิดกล้องแล้ว
ผมเพิ่งปิดกล้องไปเรื่องแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่ในน้ำเพิ่งปิดกล้องไปครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี fan meet ต่างๆแล้วก็ เดี๋ยวกำลังรอเปิดกล้องเรื่องทำนายไทยทัพอยู่เป็นเรื่องหลักอะไรก็ตอนนี้อยู่กำลังแบบอยู่ขั้นตอนเบื้องหลังกำลังเตรียมตัวอยู่อย่างหนักเลยครับ
มีความตื่นเต้นไหมที่จะแบบว่าได้ทำงานกับพี่จ๋าอีกครั้ง
นะเอาส่วนตัวตอนแรกไม่รู้จักพี่จ๋าตอนแรกไม่รู้จักพี่จ๋าแล้วก็พอมารู้จักแล้วก็รู้สึกว่า เป็นเกียรติมากๆเป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมงานกับพี่จ๋าพี่จ๋ายศนะครับก็ พี่เขาดูแลเราดีมากๆดีดีเขาเรียกว่า ดีเกิน ดีแบบดีสุดๆเนี่ยครับดีจนเราแบบเกรงใจแล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากสร้างผลงานให้พี่จ๋าชื่นใจแล้วก็ชื่นชอบเพราะว่า เอาจริงๆพี่จ๋านี่เป็นเรื่องเขาเรียกว่านี่เป็น เรื่องแรกของพี่จ๋าด้วยครับที่ได้ ทำซีรีส์ Boy Love อย่างนี้ครับก็ รู้สึกอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ พี่จ๋าเขาเรียกว่ามี passion กับการทำงาน ในซีรีส์เรื่อง Boy Love อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ อยากรู้ว่าอยากจะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกว่าเฮ้ย สายงานของพี่จ๋าที่เกี่ยวกับเป็นละครแบบละครเลยกับเอามา co กับของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็กำลังตื่นเต้นมากๆครับ
เอาละเราเคยได้ยินเกียรติศัพท์ของพี่จ๋ามาว่าเรื่องความละเอียด ของการทำงานของพี่จ๋า
เอาคือโดย background เราไม่รู้จักเขาแต่ว่าพอรู้ว่าเขาผลิตผลงานอะไรมาบ้างอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าคืออย่างน้อย ต่อให้ไม่รู้จักเขาอ่ะเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่างานคือเราจะรู้จักเขาผ่านผลงานที่เขาสร้างขึ้นมาใช่ไหมพอเราก็เสพผลงานเขา บ้างในบางเรื่องอะไรเงี้ยพอได้ดูผลงานเขาแล้วก็มันเหมือนกับเป็นที่ประจักษ์ว่าคือต่อให้เราไม่รู้จักคนที่เขาทำงานเบื้องหลังเราก็ต้องรู้ว่ากองเนี้ยเขาต้องทำงานละเอียดแน่ๆเพราะว่าเราก็เหมือนกับเราก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาทำงานเบื้องหลังเขาจะต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับพอถึงจะได้ผลงานระดับนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยพอมีผลงานระดับนี้ขึ้นมาก็รู้สึกว่า พี่จ๋าน่าจะเป็นคนที่หนึ่งคือเก่งมากสองคือละเอียดมากอย่างที่พี่บอกสามคือต้องมีทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็ดีมากๆครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมีคนที่คอย support พี่เขาดีมากแล้วก็ connection ต่างๆของพี่จ๋านี่ก็คือดีมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวพี่จ๋าเองเนี่ยแหละคือ เป็นคนที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นจุดศูนย์รวมของกองเลยเพราะว่า
อาหารการกินเหรอหรือยังไง
อาหารการกินก็ส่วนหนึ่งครับแต่ว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่ดื้อกับพี่เขาเพราะว่าพี่เขาเนี่ยชอบเลี้ยงอาหาร
อ่า
ทุกคนเลยทุกคนน่าพวกพี่ๆน่าจะรู้แหละใครที่รู้จักพี่จ๋าเขาจะเป็นคนที่ชอบเลี้ยงชอบ
ทำอาหาร
นู่นนี่ ใช่ชอบเลี้ยงอาหารชอบอะไรแต่ว่า ผมมาชอบแอบสั่งอาหารด้วยตัวเองแล้วก็จะโดนพี่จ๋าแอบบอกว่าจิมมี่สั่งทำไมไม่บอกพี่เดี๋ยวพี่สั่งเองนะคือผมก็เกรงใจพี่เขาว่าบางทีเราก็คุมอาหารแล้วเรา ก็กินยากอย่างเงี้ยคืออาหารที่เรากินมันก็ต้องแบบ มันเรื่องเยอะนิดนึงอ่ะ
เฉพาะเนาะมันเฉพาะ
มันเรื่องเยอะนิดนึงคือยอมรับเลยว่าตัวเองเรื่องมากเรื่องการกินอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากจะให้พี่เขาลำบากก็พี่เขาอยากสั่งอะไรมาก็สั่งมาให้คนอื่นได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวพอออกกองแล้วพี่เขาอาจจะจับทางเราได้อาจจะแอบสั่งสิ่งที่เราอยากกินมาได้พวกพี่จ๋าบอกว่า ไม่มีอะไรที่พี่หามาไม่ได้
เออเห็นไหมแค่นี้กินศัพท์เรื่องนี้ก็ได้แล้วนะเรื่องอาหารการกิน
ครับแล้วก็คือซีรีส์เรื่องผมอย่างที่ทุกคนรู้ทำนายไทยทัพมันจะต้องไปน่าจะต้องไปถ่ายในที่ที่เขาเรียกว่า ไม่ซีวิไล ไม่ซีวิไล
อ๋อไม่ซีวิไล
ไม่ซีวิไลเพราะว่าเป็นที่ที่เขาเรียกว่า ชนบทเพราะว่าตัวละครมันจะต้องไปอยู่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ธรรมชาติธรรมชาติเนาะ
ใช่ซึ่งพี่จ๋าก็พูดดักคอเลยว่า อยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวลำบาก
อ่าเพราะว่า
อย่างเงี้ย คือพี่เขาก็สามารถที่จะ เสกแอร์ไปที่ไหนก็ได้ที่เขาอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็แบบ ได้เลยครับพี่คือผมเวลาถ่ายผมจะเวลาผมออกกองผมจะลุยผมลุยมากๆเลยผมจะเริ่ม คือด้วยคือเราผ่านเขาเรียกว่า Last Twilight คือ หนักมากๆแล้วหนักมากๆคือตากแดดตากฝนตากลมฝุ่น
แค่นี้เราชิวๆอยู่แล้ว
ทรายทะเล ขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลุยมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็หวังว่าทำงานกับพี่จ๋าก็น่าจะเป็นการร่วมงานกันที่ได้รับความทรงจำดีๆกลับไป
ฝากหน่อยเริ่มเมื่อไหร่ เริ่มเมื่อไหร่
เริ่ม
เริ่มถ่ายทำอะไรยังไง
อ๋อไม่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่ทราบเลยเพราะว่าคือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำงานเบื้องหลังอยู่ ใช่เพราะว่า
รอติดตามกันเนาะ
ใช่แล้วก็ทีมพี่จ๋าก็คือรู้คือเห็นเลยว่าพี่เขาคาดหวังแล้วก็ตั้งใจกับงานนี้มากมากๆเลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ เรียบร้อย
แฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ ใช่ครับ มาร์คก็เคยร่วมงานมาหลายเรื่องแล้วครับน้องก็เก่งขึ้นแล้วก็ทำงานด้วยก็สนุกมากๆครับส่วนน้องโอมก็ เรียกว่าเป็นเรื่องแรกที่เป็นตัวหลักคือน้องก็มีความพยายามมากแล้วก็ตั้งใจทำงานมากครับผมแล้วก็ เวลาดูคือน้องน้องของคนก็จะมีความน่ารักในแบบเฉพาะตัวของน้องเขาแล้วก็เวลาถ่ายทำก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ผมคาดหวังว่าแฟนๆจะชื่นชอบในตัวน้องมาร์คน้องโอมมากๆครับ ฮะ
เมื่อไหร่
จะได้ดูเมื่อไหร่ก็บอกไม่ได้จริงๆบอกไม่ได้เพราะเราไม่รู้ คือปิดกล้องปุ๊บมันก็ต้องเขาเรียกว่า
มันจะตัดต่อมันจะอะไร
เขาก็ต้องเอาใช่เขาก็ต้องเอา footage ไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องของคิวในการลง
กระบวนการ
on เนี่ยเราก็ไม่ทราบอันนี้เป็นเรื่องของแผนกบริหารแล้วเราก็ แต่ว่าคือมั่นใจว่าสิ่งที่ออกไปเนี่ยคือไอ้สิ่งที่เราเล่นไปกับมาร์คแล้วก็สิ่งที่เราเห็นโอคือผมจะเข้ากับมาร์คเยอะเพราะว่าเราเล่นเป็นเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ก็ผมว่าน่าจะสนุกครับรวมถึงผู้คนอื่นๆด้วยน้องวิวแล้วก็มาร์ค น้องวิว น้องปูน แล้วก็ตัวละครอื่นๆแล้วหลักๆก็จะมีประมาณนี้ผมคิดว่าทุกคนเต็มที่มากๆแล้วก็กองนี้ก็น่ารักมากๆครับ ปีนี้ครับปีนี้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อะไรใช่ปะ